ผลการดำเนินงานกองทุนรวมสินค้าโภคภัณฑ์ ณ สิ้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิจารณาจากอัตราผลตอบแทนต้นปีถึงวันล่าสุด และอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี และ ห้า ปี กองทุนรวมสินค้าโภคภัณฑ์ทั้งหมดที่จดทะเบียนและยังดำเนินการอยู่ ณ สิ้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้าสิบเก้า กองทุน มีอัตราผลตอบแทนอยู่ระหว่าง ลบ สี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเก้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้มีอยู่ ยี่สิบห้ากองทุนที่มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีมากกว่าศูนย์ สิบ อันดับแรกของกองทุนรวมสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีมากกว่าศูนย์ จะมีอัตราผลตอบแทนอยู่ระหว่าง สามสิบห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเก้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ อันดับที่ สิบ กองทุนเปิด ยู โอ บี Smart Commodity อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ เก้า กองทุนเปิด Asset Plus Oil อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ แปด กองทุนเปิด เอ็ม เอฟ ซี International Oil Fund อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ เจ็ด กองทุนเปิด Tisco ยู เอส Oil อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ สี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ หก กองทุนเปิด K-Oil อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ ห้า กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ออยล์อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สี่ กองทุนเปิดกรุงศรีออยล์อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สาม กองทุนเปิด Tisco Oil Fund อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สอง กองทุนเปิด เค แทม Oil Fund อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ หนึ่ง กองทุนเปิดทหารไทย Oil Fund อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้กองทุนรวมสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปี และอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี และ ห้า ปีมากกว่าศูนย์ มีเพียง สาม กองทุนเท่านั้น ถ้าหากเรียงลำดับตามอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปี ได้แก่ อันดับที่ สาม กองทุนเปิด Principal Global Commodity อัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันดับที่ สอง กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Commodity Plus อัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีอยู่ที่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ หนึ่ง กองทุนเปิด ยู โอ บี Smart Commodity อัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ สามสิบ ห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลที่นำเสนอดังกล่าวข้างต้นนี้ รวบรวมข้อมูลมาจากผลการดำเนินงานรายกองทุนที่นำเสนอในเว็บไซต์ของสมาคมบริษัทจัดการลงทุนณสิ้นเดือนที่ผ่านมา เฉพาะอัตราผลตอบแทนของช่วงเวลาตั้งแต่ หนึ่ง ปีเท่านั้นที่จะแสดงเป็นอัตราผลตอบแทนต่อปี ทั้งนี้ผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนให้ถี่ถ้วนเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจซื้อหน่วยลงทุนและเก็บไว้เป็นข้อมูลเพื่อใช้อ้างอิงในอนาคต อย่างไรก็ตามก่อนตัดสินใจซื้อหน่วยลงทุนผู้สนใจลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนที่เป็นข้อมูลล่าสุดก่อนทุกครั้ง ข้อมูลที่นำเสนอทั้งหมดในวิดีโอนี้บริษัทได้จัดทำและรวบรวมขึ้นด้วยความสุจริตและพยายามจัดทำขึ้นบนพื้นฐานของแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือเพื่อให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องแต่บริษัทและผู้บริหารรวมถึงพนักงานเจ้าหน้าที่ของบริษัทมิอาจรับประกันความถูกต้องครบถ้วนหรือความน่าเชื่อถือของข้อมูลดังกล่าวได้ดังนั้นหากผู้ลงทุนจะใช้ข้อมูลที่นำเสนอในวิดีโอนี้เพื่อการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งผู้ลงทุนควรใช้ด้วยความรอบคอบหรือใช้ข้อมูลจากแหล่งอื่นๆประกอบการพิจารณาด้วยและตรวจสอบความถูกต้องและครบถ้วนของข้อมูลด้วยตนเองเสมอ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆคนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ